บัวลอยนะคะ
แซ่บ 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 แซ่บ
บัวลอย
อย่าลืมใส่น้ำตาล
<laughs> น้ำหวานจ้า น้ำหวาน น้ำหวานแซ่บปากเซเด้อ โอ้ย เหมาะกับหน้าฮ้อน แซ่บ อากาศฮ้อนๆ นี่ต้องน้ำหวานแซ่บปากเซ อ่ะ เรามาเบิ่งกันดีกว่านะคะว่ามันจะแซ่บ มันจะนัว มันจะชื่นใจส่ำใดกับน้ำหวานแซ่บปากเซเด้อ ปากเซเด้อ
สบายดี
สวัสดีแอน
ฮัลโหล
<laughs> ค่ะ จากเจริตหาเลาะเด้อ วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญคนเก่าคนเดิมนะคะ โตช้างดีเจตุ๊ซี่ เจริตหาเลาะนะคะ เราจะลงในเพจเจริตหาเลาะนะคะ ใครที่จะมีอาหารสินค้าให้เรารีวิวเด้อ มาได้เลย ติดต่อเจริตมาโลดเด้อ ติดต่อมาโลด รีวิวได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง สากกะเบือยันเรือรบ <laughs> เด้อ ฝากรีวิวได้เด้อ เพราะช่วยๆ กัน ช่วยๆ กันนะคะ มีอะไรก็ส่งมาโลด ส่งมาโลด วันนี้เรามีอะไร น้ำหวานเนาะ
วันนี้มีຮ້ານນ້ຳຫວານ ຮ້ານນ້ຳຫວານປາກເຊເນາະ ຂອງນ້ອງເຈນ
มิสแกรนด์ลาว ปี 2019 นะคะ เปิดทุกมื้อ เปิดทุกมื้อนะคะ เปิดร้านตั้งแต่ 3 โมง 3 โมง 30 แลง จนฮอด 9 โมง 30 แลงเด้อ เพิ่นฝากมาบอกว่า 3 โมง 30 แลง ถ้าสั่งบัวลอยยังบ่ได้ เพราะยังบ่เสร็จ
แม่น ເພາະວ່າເພິ່ນຫາກຳລັງເຮັດຢູ່ເນາະ.
แม่น แล้วก็ 9 โมงครึ่ง 9 โมง 30 เนี่ย เพิ่นบอกอาจจะปิดเร็ว เพราะว่าร้านค้าขายดี อาจจะหมดเร็วเด้อ โทรสั่งได้ที่ไหนคะ โตช้าง
ໂທໄປທີ່ເບີ 54484939 ເນາະ. ຢ້ຳອີກເທື່ອໜຶ່ງເດີ 54484939 ເນາະ ເບີເຈນເນາະ. ໂທໄປສັ່ງກ່ອນເດີ ນ້ຳຫວານ ຮ້ານນີ້ເປີດ 3 ໂມງເຄິ່ງຫາ 9 ໂມງເຄິ່ງກໍແລ້ວກັນ.
หรือไม่ก็สั่งทางแอป Food Panda
ຈ້າ
Food Panda ก็มีเด้อ
ຂຽນໃສ່ວ່າພາສາລາວ ນ້ຳຫວານແຊບປາກເຊ.
น้ำหวานแซ่บปากเซ มื้อนี้เรามีเมนูอะไรบ้าง วันนี้น้องเจนเอาอะไรมาให้บ้างเนี่ย ดูสิ อู้ เยอะแยะไปหมดเลย ทรงจะตุ้ยตุ้ย
ນ້ຳຫວານລວມມິດ.
น้ำหวานรวมมิตร เป็นแบบลอดช่องเนาะ
ອັນນີ້ເປັນບົວລອຍເນາະ ເປັນບົວລອຍ ມັນແຍງຫຼາຍບໍ່ໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າມັນຊິຫ່ຽວເນາະ. ອັນນີ້ຈະເປັນແບບ
แคนตาลูป
ແຄນຕາລູບ ມີ ຕໍ່ໄປນີ້ຫຍັງ ອັນນີ້ໝາກຕານ ໃຜເຄີຍກິນໝາກຕານບໍ່ ທີ່ວ່າມັນເປັນກ້ອນອັນນີ້? ອັນນີ້ເປັນເວີຊັນ ມັນຈະມາເປັນຊີ້ເລີຍເນາະ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນເຜືອກ
เผือก สาคูเผือกบ่
ມີເຜືອກ ແລ້ວກໍມີໝາກມີ້ ແລ້ວກໍມີສາຄູເນາະ ຢູ່ໃນນີ້ເນາະ.
สุดท้าย
ທ້າຍເຮົາກໍເປັນ ເອົ້າ ກໍດຽວກັນຕົວະ
อันนั้นทับทิมกรอบ
ອັນນີ້
ทับทิมกรอบ กะทิ มะพร้าว เดี๋ยวเรามาชิมดีกว่าเนาะโตช้างเรามาชิมว่าแต่ละอันนี้รสชาติเป็นจังไหนเด้อ
จ้า
อันแรกเลยอันแรก ไอ้นะ
หมอน้อย
เออมอน้อยมอน้อย มอน้อยนะคะ
ตัวนี้แซ่บเคยซื้อกินมื้อนั้นก็ซื้อกิน
เพิ่นจะให้น้ำก้อนมาด้วยใส่ถุงให้น้ำก้อนแล้วก็ เพิ่นก็จะเอาแบบว่า
แยกกะทิกับน้ำตาล
แยกกะทิกับน้ำเชื่อมปะ
น้ำตาล
เออแยกกะทิกับน้ำตาลมาให้ใครมักก็ใส่เพิ่มเลยน้ำหวานน้ำเหวินใส่เพิ่มแซ่บแต่กะทิที่นี่เขาอุ้ยเข้มข้นสุดฤทธิ์เด้อเออ
อันนี้ก็จะเป็น
อะไร
แคนตาลูป
ทับทิมแคนตาลูปอันนี้ recipe สูตรลับของคุณเจน อันนี้เจริชชอบเป็นพิเศษบัวลอยนะคะบัวลอยนะคะบัวลอยแบบ แซ่บๆวุ้นก้อนแบบว่าพร้อมกับมะพร้าวนะคะอันนี้แซ่บนะคะบัวลอยนะคะ
บัวลอยแซ่บ เขาได้กินแต่น้ำหวาน เลิศถ้าท่านไหนเนาะที่แบบ บ่ฮู้ฮ้านบอกให้นะสามารถสั่งได้อยู่ที่แอปฟู้ดแพนด้าเนาะเขียนเป็นภาษาลาวว่าน้ำหวานแซ่บปากเซ หรือว่าอยู่บ้านสะพานทอง ฮอมแสงดาราฮอมทัดจากแสงดาราเนาะสามแยกสวน23 สิงหา ฮอมเลยเนาะสะพานทองขี่เข้าไปเลยก่อนจะฮอดสามแยกเป็นร้านเพื่อจะอยู่เบื้องขวามือเนาะ หรือว่าไปบ่ฮอดฮอดบ่ถึงโทรเลยจ้า 020 544 84939
โทรไปก่อนดีเพราะว่าบางที
เจ้า
บัวลอยอาจจะหมดไวเนอะเอออันนี้ลูกตาลตาลตันตาลอ่ะสรุป 6 อย่างเนี่ยชอบอันไหนสุด
บัวลอย บัวลอยแซ่บสุดเจ๊เด็ด
บัวลอยบัวลอย บัวลอยแซ่บสุดแล้วก็ตามด้วยลูกตาลเพราะว่าหากินยากนะลูกตาลกะทินี่จะบอกว่าลูกตาลสดนะจ๊ะ สาคูเผือกมาอันนี้สาคูเผือก
เจ๊ลืมใส่น้ำตาล
เออ เออใส่แต่กะทิอ่ะ
เออ
เลย
แซ่บเป็นได้อีกแบบ
เราไม่รู้ฉันก็ใส่อันนี้ไป2ถุง โป๊ะแตกสรุปแล้วนะคะเราก็ไปหาซื้อน้ำหวานนะคะยามร้อนหน้าร้อนนะคะได้ที่น้ำหวานแซ่บปากเซ ร้านเปิด 3:30 แลงจนฮอด 9:30 แลงเด้อเบอร์โทรศัพท์ 020 544 84939 เด้อ แล้วก็ใครอยากจะให้เจริสหาเลาะรีวิวไปเรื่อยสักกระเบือยันเรือรบมาโลดทั่วโลกเลยเด้อยามว่างเนาะแล้วก็มารีวิวกันแล้วก็มาช่วยกันผ่านพ้นภัยนี้ให้ไปได้เนาะแล้วตอนนี้โตช้างแล้วยังมีผลงานอะไรอยู่บ้างบอ
ติดตามช่องหลีเลียวเดี๋ยวพวกเขาจะมีแค่เป็นอย่างมาใหม่เนาะ
เนาะ ช่องหลีเลียวนี่เขาคนติดตามสุดฤทธิ์เด้อยังไงก็ฝากติดตามด้วยเด้อนะคะหลีเลียวนะคะหลีเลียวเที่ยวลาวเนาะ
หลีเลียวเที่ยวลาว
ก็จะมีสี่สาวนะคะดีเจโตซางตุซี่ ตะหนึ่ง โอเล่ แล้วก็สาวเจเด้อ ติดตามย้อนหลังได้ช่องเพจเจริตหาเลาะ แล้วก็ในช่องยูทูบเจริตหาเลาะคือกันเด้อนะคะ อ่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ เจริตแล้วก็โตช้างนะคะ ขอลาไปก่อน จะไปแซ่บต่อกับน้ำหวานแซ่บปากเซเด้อ ค่ะ โอเค สบายดี บาย กินสิคะ รออะไร